What the fuck? โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ตามไปช่องไบเกอร์อีสานด้วยนะครับวันนี้เราก็กำลังจะ เดินทางกลับบ้านนะครับผม โอ้ my god กำลังกลับบ้านนะครับ เพิ่งขุดมันเสร็จนะครับก็ มาแต่นานะครับท่านผู้ชม โอ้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 หลุด รถทำไมยางมันดิ้นดิ้นไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ยางรถผมมันดิ้นว่ะ ยางหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โอ้ ยางรถมันดิ้นนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ยกล้อนานแล้วนะ พอแล้วเดี๋ยวล้อหลุด <laughs> โอ้ โหไม่ยกล้อมาเกือบเดือนแล้ว จะดูยางรถลง ท่านผู้ชมยางรถผมดิ้นๆนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวยางหมดครับท่านผู้ชม โอ้ my god ต้องเปลี่ยนยางใหม่แล้วครับเนี่ย โอเคกลับบ้านเติมน้ำมัน หวังว่ายางคงไม่ระเบิดนะครับ โอ้โหรถเยอะครับร้อนครับ ยกได้หมดนะครับน้องๆทำไมเหรอ ยางจะหมดเว้ยท่านผู้ชม E20 อยู่ไหนวะ เติมลาย E20 40 บาทครับ น้ำมันยางสีเบิดเลย What the fuck? มีผาครับ
มันก็ของ ฮ้อนแดดเนาะ
โอ้ลูกชาย ครับผม โอ้ท่านผู้ชม เราต้องหาน้ำมาล้างนะครับเดี๋ยวรีบกลับบ้านเอาน้ำมาล้างดีกว่าเดี๋ยวมันกัดสีรถเราแบบนี้นะครับ โอ้ย ต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย ตาย เก่งอยู่หันมีน้ำวะ ไปล้างอยู่บ้านก็ได้
เอามันสิกัดดิล่ะ
โอ้โหเหี้ยบางไรเลย โอ้คำขอโทษสักคำมีไหมเนี่ย ตายแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม คำขอโทษสักคำยังไม่มีเลยแม่ง โอ้ปั๊มนี้ก็ไม่เข้าอีกก็ได้นะ โอ้เหี้ย เฟลเลย โอ้ยเติมน้ำมันก็ได้เนาะ เดี๋ยวรีบเอาน้ำมาล้างดีกว่าเดี๋ยวไม่กัดสีผมแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อีเหี้ยเอ้ย มึงอย่ากัดสีนะ E20 ด้วย โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยท่านผู้ชม เข้าใจคนรักรถน้อย เจ็ดเจ้ เขากลัวมันกัดสี กูเกือบร้องครับ เกือบร้องครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ปั๊มนี้ผมไม่เข้าอีกแน่ วันนั้นก็ เมื่อวานก็ทำน้ำมัน หยดใส่รถผมนิดหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรวันนี้แม่ง กูว่าแล้ว คำขอโทษสักคำก็ไม่มีเลยท่านผู้ชม และเห็ดสีไม่อยู่ รอบแรกก็ยางหมดแล้วครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแม่ง เฟลครับไม่อยากพูดไม่อยากถ่ายคลิปเลยครับ ทำน้ำมันหล่นเอ้ยทำน้ำมันหกใส่รถผม เย็ดเคสีลอกเลย ก็ เหมือนจะเป็นพนักงานใหม่ด้วยครับก็ไม่ว่าอะไรกันนะครับ ก็ผมก็ถ้าสีผมลอกผมก็ ไม่รู้จะทำไงละ กลัวได้ทำสีใหม่อยู่ ก็ ใครที่ชอบคลิปผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ไม่อยากถ่ายคลิปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ